แต่งตัวเป็นเจ้าสาวใครเขาบอกมึงแต่งงานเนี่ย พระองค์ท่านนอนเลยพะยะค่ะ ไม่ต้องห่วงเพคะ ห่างๆมั่งก็ได้
ท่านผู้ชมที่เคารพ พระองค์นรสิงห์หน้าปานจะรู้หรือไม่ ว่าปัจจุบันนี้เหตุการณ์ร้ายๆกำลังใกล้พระองค์เข้ามาแล้วเขาผู้นั้นก็คือสุริฉันนั่นเองเขามาด้วยความแค้น หวังจะรบล้างความแค้นให้กับผู้เป็นพ่อ จะทำเป็นผลสำเร็จหรือไม่ ชมบทบาทจากนางเอกตาสลีกันต่อพี่น้อง
มาถึงว่างบางเงาเข้า ตำหนัก เห็น องครักษ์ ข้าหลวง ทั้งปวง หลับ มาถึงห้อง ย่องเบาๆเข้า ที่ลับ ย่องขยับ แอบบัง ข้าง บัญชร เฝ้ากล้ากล้ากลัวกลัว ยืนตัวสั่น เห็นพระองค์ทรงคัน ที่บรรจชน แล้วเงื้อดาบ กำมัน จะฟันฟอน ขยับ ย่องปรารถนา คิดราง วี นรสิงห์หน้า ตายซะเถอะ
หวังจะเอาชีวิต แต่แล้วต้องหยุดยั้ง อาวุธที่ถือมาร่วงหล่นจากมือ
นี่นะหรือคือสัญญา ว่านางปาน
ขนาดเห็นปานขนาดนี้ถ้าเห็นไฝจะขนาดไหน
ใจ เป็นทานแต่ใบหน้า มีราศี
เมื่อกี้ยังโกรธอยู่เลยทำท่าเหมือนจะชอบ
คิดหา และท้อง
โอ้โห
ไม่ราคี ไม่น่าจะมี น้ำพระทัย ใจโหดร้าย ไอ้นรสิงห์หน้าบอด มึงฆ่าพ่อกู มือถือดาบ กระชับมัน จะฟัน ฟาด มึงไม่รอดแน่หน้าบอด มอบโอกาส ก็ จะฟัน ดังมั่นหมาย ณคืนนี้ คืนหนึ่ง ถึงที่ตาย จิตมุ่งหมายแน่นอนจะฟอนฟันตายไปเถอะ
หวังจะเอาชีวิตแต่ไหวไม่ทันไหวครับ
โถ่ย
บังอาจ บุกเข้ามาในตำหนักของเรานรสิงห์นาคา โดยที่ไม่กลัวความตาย เจ้าไม่กลัวทหารของเราใช่ไหม ไอศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ ยูเนียน ไอยูเนียน
เอาพะยะค่ะตอนนี้เหตุการณ์ปกติแม้มดตัวก็ไม่มีเดินเข้ามาพะยะค่ะ
มดสักตัวก็ไม่มีเหรอ
ไม่มีพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผู้ชายคนนี้พ่อมึงไง
ไหนคนไหน
ไปดูหน้าสิใช่หรือเปล่า
เฮ้ย เข้ามาเลย
ขอได้ชะ ไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ใช่ตะปบพะยะค่ะ รูปร่างไม่ใกล้เคียงพ่อผมฉันเลย
ไม่ใช่ตะป๊อกเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้นี่น่าจะเหมือนพ่อผมฉันมากกว่าอีก เขาปากแข็ง เอาเหรอขอได้ชาฝ่าบาทมีคนบุกเข้ามาพะยะค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับเฮ้ย
เข้าไปทำไม
นี่ไม่ขายเลย
เขากลัว เฮ้ยผู้ชายแล้วก็ขวัญอ่อนจังเลย
เฮ้ยอย่าด้วย
เฮ้ย
ดีนะ
บุกเข้ามาไงวะเฮ้ย
ดีนะ ไม่พูดอะไรออกไป อย่านะเฮ้ย
เกือบอุทาน